สวัสดีค่ะทุกๆท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินคลอง สิบห้า องครักษ์นครนายกนะคะ อยู่ใกล้กับร้านมองเธอคาเฟ่แอนด์ฟาร์มค่ะ แปลงที่ตุ๊กยืนอยู่นี้นะคะ คือแปลง เอ สิบสอง นะคะ แปลง เอ สิบสอง แปลงนี้เลยนะคะ นี่ขอบเขตนี่ถึงตรงนี้นะคะ ยาวไปถึงด้านหลังนะคะ แปลงนี้ เอ สิบสอง เนื้อที่ สามร้อยหนึ่ง ตารางวา ตารางวาละ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศของสถานที่จริงนะคะ นี่ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็มีบ่อน้ำสำรองน้ำไว้เพื่อการเกษตรด้วยนะคะ วันนี้เราก็พามาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินนะคะ อยู่ใกล้กับวัดธรรมสโรธด้วยค่ะ อันนี้ เอ สิบสอง แล้วใช่ไหมคะ นี่ในแปลงมีไซเกาหลีด้วยนะเนี่ย อันนี้ถนนหน้าแปลง แล้วเดี๋ยวเรามาดูแปลง เอ สิบสี่ นะคะ ที่ว่างในตอนนี้นะคะ แปลง เอ สิบสี่ นู่นนะคะ ตรงหัวมุมนะคะ เดี๋ยวมาดูเลยค่ะ เราพามาอัปเดตบรรยากาศกัน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการใช้ประโยชน์ที่ดินของคุณลูกค้านะคะ แปลงนี้ขายแล้วนะคะ เอ สิบสาม ลูกค้าก็เข้ามาปลูกไทรเกาหลีเข้ามาปลูกกล้วยนะคะ นี่ก็ตัวอย่างการใช้ประโยชน์ที่ดินลูกค้าก็เข้ามาปลูกบ้านแล้วนะคะ นี่เราให้ชมบรรยากาศ มาดู เอ สิบสี่ กันบ้างนะคะ นี่ เอ สิบสี่ นี่ เห็นไหม ขอบเขต แปลง เอ สิบสี่ นี่มีสองโฉนดนะคะ ถ้าเราจะเห็นไหมเห็นหลักหมุดด้านในนู้นไหมคะ เนี่ย นี่ขอบเขตนะคะ เนี่ย แล้วก็ยาวไปถึงด้านหลังนู่นนะคะ แปลงนี้ เอ สิบสี่ นะคะ สามร้อยสามสิบสี่ ตารางวานะคะ ราคาตารางวาละ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ ราคา สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของสถานที่จริงเลย อันนี้อยู่ติดถนนสองด้านเลยนะคะ เห็นไหมคะ ยาวไปด้านหลังนู้นเลยนะคะ นี่ ถ้าปรับถมแล้วก็ใช้ประโยชน์ก็สวยเหมือนแปลงข้างเคียงนี้เลยนะคะ นี่ อันนี้ก็มีเพื่อนบ้านแล้วนะคะ นี่ก็ตัวอย่างการใช้ประโยชน์ที่ดินนะคะ ตัวอย่างการใช้ประโยชน์ที่ดินทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เห็นไหมคะ วันนี้เราพามาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินโซน A คลอง สิบห้า องครักษ์นครนายกนะคะ พื้นที่สีเขียวนะคะ ส่วนด้านในนู้นนะ ในสุดนะ ไปจนสุดซอยเนี้ย ที่ล้อมรั้วไว้นะคะ ก็จะมีว่างแปลง A หนึ่ง นะคะ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ตารางวา ตารางวาละ สี่พันห้าร้อย นะคะ อยู่ด้านในสุดเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นแปลงเนี้ย อยู่ต้นๆเนี้ยคือ เอ สิบสี่ นะคะ ถ้าท่านใดสนใจที่ดินเพื่อปลูกบ้านสวนนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าปรับถมแล้วก็จะสวยงามมาก ถ้าสนใจนัดชมที่ดินซื้อที่ดินนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ เดี๋ยวตุ๊กจะพาทุกท่านไปอัปเดตบรรยากาศโซน B กันต่อค่ะ นี่ ฝั่งขวามือนี้คือโซน B นะคะ ฝั่งซ้ายมือคือโซน C นะคะ ที่ถัดกันจากวัดนี้นะคะ และโซน B นะคะ ที่ยังว่างเนี่ย ก็คือแปลง บี สิบ บี สิบสอง บี สิบหก นะคะ และ ฝั่งนี้ก็คือตัวอย่างการใช้ประโยชน์ที่ดินของคุณลูกค้าหลายๆแปลงที่เข้าใช้ประโยชน์ในที่ดินนะคะ ก็เข้ามาปรับถมแล้วก็ทำเป็นสวนเกษตรนะคะ บางแปลงก็สร้างที่อยู่อาศัยนะคะ สร้างบ้านนะคะ นี่แปลงที่ติดกันกับรั้วนี้คือแปลง บี สิบ นะคะ นี่ตรงนี้แปลง บี สิบ นะคะ นี่ แปลง บี สิบ ยังว่างนะคะ รายละเอียดเบื้องต้นตุ๊กจะระบุไว้ให้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ นี่แปลงถัดไปก็คือแปลง บี สิบสอง เนี่ย แปลง บี สิบสอง นี่ติดกับรั้ว นี่ นี่แปลง บี สิบสอง ติดกับรั้ว เห็นไหมคะ นี่มีหลักเขตเห็นปะ มีหลักเขตชัดเจนนะคะ ยาวไปถึงด้านหลังเลย ส่วนตรงนี้นะคะ ตัวอย่างการใช้ประโยชน์ที่ดินของคุณลูกค้าแปลง บี สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ที่คุณลูกค้าซื้อไปแล้วก็ล้อมรั้วถมดินทำบ้านสวนสวยงามมากเลยนะคะ ส่วนแปลงถัดไปที่ว่างเนี่ยก็คือแปลง บี สิบหก เนี่ย บี สิบหก ก็อยู่ระหว่างบ้านสองหลังนี้ อันนี้ บี สิบหก แปลงนี้ บี สิบหก นะคะ รายละเอียดเบื้องต้นตุ๊กจะระบุไว้ให้ใต้คลิปนะคะ และแปลงถัดไปก็คือ ที่ต่อกันจากรั้วนี้ก็จะเป็นแปลง บี สิบเจ็ด นะคะ ห้าร้อยยี่สิบแปดจุดสอง ตารางวา นี่ตารางวาละ แปดพันห้าร้อย และด้านในนู้นก็คือ แปลง D หนึ่ง นะคะ สามไร่สามงาน สิบสามจุดเจ็ด ตารางวา ตารางวาละ แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ นี่ ด้านในนู้นนะคะ มีการเคลียร์ริ่งพื้นที่แล้วนะคะ ท่านใดสนใจที่ดินแนวนี้นะคะ แนวเพื่อปลูกบ้านสวนนี้ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะ ตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของแปลง D หนึ่ง ค่ะ เราอยู่กันที่คลอง สิบห้า องครักษ์นครนายกนะคะ แปลงที่ตุ๊กพามาอัปเดตวันนี้นะคะ อยู่ใกล้กับมองเทอคาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะคะ องครักษ์นครนายกนะคะ แล้วก็นี่คือบรรยากาศของที่ดินนะคะ เนี่ย เราให้ชมบรรยากาศนะคะ นี่ก็คือเคลียร์ริ่งแล้วนะคะ ส่วนจุดที่ตุ๊กเดินอยู่เนี่ยนี่เป็นส่วนของถนนนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศท้ายแปลงนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ เราพามาอัปเดต บรรยากาศยามเย็นกันค่ะ นี่บรรยากาศยามเย็นก็เย็นสบายชิลมากเลยนะคะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ นกเยอะเลยนะคะ นี่ เยอะมาก แปลงนี้นะคะ เนื้อที่ สามไร่สามงาน สามสิบสามจุดเจ็ด ตารางวาค่ะ เหมาะสำหรับสร้างคฤหาสน์ริมน้ำบ้านริมน้ำนะคะ นี่ พาเดินชมแปลงนะคะ ยามเย็น พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ นี่ถึงท้ายแปลงแล้ว เห็นไหม ขอบเขตที่ดินเนี่ย มันจะมี เห็นไหมห้าโฉนด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าโฉนด อันนี้ต้นชะอมนะเนี่ย นี่ชะอม แล้วก็มีต้นกล้วยที่เคลียร์ท้ายแปลงนะ หลักเขตถึงด้านท้าย เดี๋ยวนะคะ แล้วก็มีพื้นที่งอกอีกนะคะ นี่อันนี้เป็นพื้นที่งอก มีต้นกล้วยท้ายแปลง นี่บรรยากาศริมน้ำท้ายแปลงนะคะ นี่ เราให้ชมบรรยากาศ นี่มีต้นตาลคู่นะคะ บนต้นตาลคู่ก็มี รังนกเยอะเลยนะคะ เราก็พามาชมบรรยากาศชิลๆ โอ้นกเยอะมาก สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบที่ดินริมน้ำบรรยากาศริมน้ำยามเย็นก็จะประมาณนี้นะคะ ทางนู้นก็ยังมี ลำรางนะคะ มีบ่อที่เราขุดไว้สำรองน้ำเพื่อการเกษตรฝั่งนู้นอีกนะคะ แต่ฝั่งนี้คือคลองธรรมชาตินะคะ อันนี้คลองสิบหกนะคะ แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์มาก ฝั่งตรงข้ามก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ฝั่งนู้นก็มีเพื่อนบ้านนะคะ เรามา เราพามาอัปเดตบรรยากาศยามเย็นของที่ดินริมน้ำนะคะ ติดคลองสิบหกเลย โอ้นกเยอะมาก จุดสังเกตนะคะ ต้นตาลคู่นะคะ แล้วก็มีต้นคูณด้วย บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ที่นี่นะคะยังอยู่ใกล้กับมสวองครักษ์ใกล้กับศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพด้วยนะคะ นี่รัศมีไม่ไกลกันมากนะคะ อยู่กมสี่สิบสองเนาะที่ดินกมสี่สิบเก้าก็ถือว่าไม่ไกลกันมากนะคะ อ่ะ นี่กมสามเก้าใช่ไหมคะ ที่ เอ่อมสว กมสี่สิบสองแล้วก็ขับย้อนกลับมาเนี่ยที่กมสามสิบเก้าแล้วก็เลี้ยวเข้าซอยมาโดยใช้เส้นนยสามศูนย์สองสองนะคะ กมสองบวกสองร้อยนั่นคือห่างจากถนนรังสิตนครนายกเข้ามาเพียง สองจุดสอง กิโลเมตรก็จะพบที่ดินแปลงนี้นะคะมีทั้งหมดห้าโฉนดนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ โฉนดคุดแดงพร้อมโอนเลยนะคะตารางวันละ แปดพันห้าร้อย บาทเนื้อที่สามไร่สามงาน สามสิบสามจุดเจ็ด ตารางวาค่ะท่านใดสนใจติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะท่านก็จะได้เป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้นะคะ